เสียงคำนี้ใช้บ่อยมากวันนี้เรามาดูกันนะครับคาว่าเสี่ยงมีความหมายอะไรบ้างและใช้ยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับเสี่ยงคิดคิดถึงอยากเสียงคิดคิดถึงอยากเสียงคิดคิดถึงอยาก เรามาดูกันนะครับว่าคันนี้ใช้ยังไงนั้นนักเรียนทุกคนลองดูนะครับหลายท่านบอกว่าอาจารย์ครับมันแปลได้ไหลายความหมายมีคํามหมายอะไรบ้างเรามาฟังกันสียงเธอคิดคิดดูสียงเธอคิดคิดดูเรามาดูนะครับคาว่า่แปลว่าเธอนะ่นแปลว่าเธองแปลว่าคิด มันมีครั้งมันมีเสียงสองครั้งก็เป็นไมายามกถูกต้องไหมครับก็คือเสียงเสียงก็คือคิดคิดข้าแปลว่าด,ดูข้าตัวนี้แปลว่าด,ดูนะที่แปลว่าด,ดูหนังสือดูโทรทัศน,ดดน์ข้าวแปลว่าดูัน我่ะเธอดูฉันทําไมข้านตัวนั้นแหละครับรวมกันออาว่านี่เสียงเสียงเธอคิดคิดคด,ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ เสียงเสียงข้าเธอคิดคิดคด,ดูนะครับกรณีนี้คือเราจะใช้กรณีให้เขาลองไปคิดคิดดูซิเรากำลังว่าที่ผ่านมาในชะั้นดีกับเธอแค่ไหนหรือว่าเออมือถือของเธอวางไว้ที่ไหนตัวเขายังไม่รู้เลยเราก็เลยบอกว่าเออเธอลองไปคิดคิดคด,ดูนี่เสียงเสียงข้าเป็นการให้เขาลองไปตัดสินใจดูเป็นการให้เขาไปทบทวนดูอีกทีหนึง่งเลยใช้คําว่านี่เสียงเสียงข้า ธอคิดคิดดูนะครับต่อไปนะครับ你在想什么เธอกำลังคิดอะไร你在想什么เธอกำลังคิดอะไร่เหมือนเดิมครับแปลว่าเธอใช่ใส่ตัวนี้ผมขออนุญาตอธิบายนิดนึงนะครับหลายท่านบอกว่าคุยอย่างค้มันแปลว่าอยู่ไม่ใช่หรอคะใช่ถูกต้องครับ ในที่นี้ผมให้มันแปลว่าแปลว่ากำลังนะ你้เธอกำลังเสียงคิด什么อะไรเสียง什么อกำลังคิดอะไร,ะไรหรือจะแปลว่าเธอคิดอะไรอยู่ก็ไม่ผิดนะครับกรณีนี้ถ้าเราแปลว่าเธอคิดอะไรอยู่นั้นจะทําให้ผู้แปลที่ไม่เก่งเนี่ยแปลยากี่แปลว่าเธอใส่แปลว่าอยู่เสียงแปลว่าคิด เฉมาแปลว่าอะไรเธออยู่คิดอะไรมันจะยากนะครับแต่ถ้าผมแปลว่าเธอกําลังคิดอะไรอยู่อันนี้ตรงตัวเลยฮะ你在เธอกําลัง想เห็นไหมคะคิด什么ม,มันแปลตรงตัวหมดเลยไม่จะทําให้ผู้แปลนั้นเข้าใจง่ายมากขึ้นนะครับดังนั้นคํานี้ผมเลยแนะนําให้ทุกท่านแปลว่าในนี้ต้องแปลว่ากําลังดีกว่านะฮะน你在想什么นะครับ เธอกำลังคิดอะไรนะครับแต่ว่าท่านไหนที่ช่ำชองแล้วนะจะแปลว่าเธอคิดอะไรอยู่ก็ไม่ผิดนะครับอยู่ที่ผู้แปลจะแปลแต่สรุปแล้วก็คือมันกำลังถามว่าเราทําคิดอะไรอยู่แค่นั้นเองนะครับน si ี่ซ้าเสียง什么เธอคิดอะไรอยู่นะครับหรือเธอกำลังคิดอะไรนะครับแต่ถ้าเราบอกว่าฉันกำลังคิดถึงเธอก็我在 ฉันกาลังเสียงเพราะว่าคิดคิดถึงใช่ไหมนีฉันกาลังคิดถึงเธออยู่่าเป็นคําพูดที่หวานแหววน,นะครับคําต่อมานะครับยังแปลว่าคิดอยู่นะฮะเสียงยังแปลว่าคิดอยู่นะฮะประโยคนี้นะครับนีชี่เสียงอีเสยียงเธอไปคิดคิดดูนีชี่เสียงอีเสยียงเลืาเป็นก่อนหนีชี่เสียงอีเสียง ก็ไม่ผิดนะครับเธอไปคิดคิดดูซิคาว่าหนีแปลว่าเธอชี่แปลว่าไปเสียงคิดอีกอนหนึ่งเสียงคิดหนึ่งคิดก็คือเธอไปคิดคิดดูนี่เองนะครับลองฝึกพูดตามผมนะฮะหนีชี i i sang i sang ่เสียงอีเสียงเธอไปคิดคิดดูซิหนีชี่เสียงอีเสียงนะ อันนี้เธอไปคิดคิดดูซนะครับแต่ถ้าถามว่าจะใช้คําว่า i sh i sh ีีงข้างได้ไหมอาจารย์ได้ครับแล้วแต่เราจะใช้นะครับ你想我吗เธอคิดถึงฉันไหมี想我吗เธอคิดถึงฉันไหมีเธอ想คิดถึงเสียง คิดถึงในที่นี้ต้องแปลว่าคิดถึงแล้วเมื่อกี้แปลว่าคิดอยู่เห็นไหมฮะในที่นี้แปลว่าคิดถึงแล้วนี่เสียงเธอคิดถึงฉันไหมนี่เสียวหัเธอคิดถึงฉันไหมนะครับถ้าเราบอกว่าคิดถึงก็ตอบว่าเสียงคิดถึงมากเลยเยงแค่นั้นเองนะฮะหลายสินะฮะนี่เสียวหันไเธอคิดถึงฉันไหมนะครับ n นีเสียงหัวมานะครับนักเรียนท่านไหนที่ไม่ทันนะฮะช้าๆค่อยๆไปทีละสะเต็ปไม่ต้องรีบนะฮะครูอย่างเน้นแล้ว,ว่าเราไม่ได้มีค่าใช้ใจ่ายค่าเรียนนะครับดังนั้นค่อยๆฝึกไปเราเอาไปแล้วเราจะท่องสับตายตัวต้องเอาไปฝึกต่างประโยคนะครับเขาถามว่าหนีเสียงหัวมาเธอคิดถึงฉันไหมนะรเราก็จะบอกว่าหัวช้ามากๆเขนินต่เอเวลี่มากัน คิดถึงเสียงเธอหนี่อ๋อหงเสียงหนีฉันคิดถึงเธอมากเห็นไหมอ่ะลองดูนี่นะฮะว๋อเห็นไหมฮะอ๋อหงเสียงหนี่ฉันคิดถึงเธอมากว๋อฉันหงมากมากต้องเอาเวลี่มาก่อนนะเสียงคิดคิดถึงหนี่นะะเธอฉันคิดถึงเธอมากในที่นี้ไม่ได้ว่าฉันคิดเธอมากไม่มีนะฮะ ฉันอยากเธอมากก็ไม่มีต้องแปลว่าฉันคิดถึงเธอมาก我很想你ฉันคิดถึงเธอมาก我很想你ฉันคิดถึงเธอมาก我แปลว่าฉันเนาะ想แปลว่าเวลี่想 miss นะ I'm very miss 你 you นั่นเองนะฮะ我很想你นะฉันคิดถึงเธอมากเลยนะีเนาะเธอล่อย่างนี้เป็นต้นถูกต้องไหมครับคําต่อมานะครับ我 想去中国ใช่ไหกไปเมืองจีน我想去中国ฉันอยากไปประเทศจีนนะครับฉันใช่ไหมฮะฉันแปลว่าฉันนะฮะ想ในที่นี้แปลว่าอยากเห็นไหม想แปลว่าอยากละเมื่อกี้คิดก็ไปแล้วคิดถึงก็ไปแล้วต่อไปเขามาอยากเนาะมันแปลว่าอยากละ 我想ฉันอยากอยากทําอะไรก็ตามได้กริยาฉันอยากกินฉันอยากไปฉันอยากได้ฉันอยากซื้อใช่นะก็ใช้ว่า我想ขึ้นตัวได้ฉันอยากก่อนแต่ในกรณีเขาบอกว่า我想去ฉันอยากไปที่ไหนจงหัวฉันอยากไปประเทศจีนนะครับนักเรียนสังเกตดูว่าในหนึ่งประโยคของครูหยางนะครูหยางเน้นพวกเราบ่อยมากไปแบบช้าๆไม่ได้อ่านท่องให้เราฟังสามคำแล้วก็ไปเลยนะครับ เพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยครูเข้าใจว่าเราก็ไปท่องเองได้อ่านเองได้แต่ครูอยางจะเน้นพวกเราฝึกแต่งประโยคนะครับฝากพวกเรานะครับท่านไหนที่เข้ามาเรียนแล้วเข้าใจหรือไม่เข้าใจให้คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปให้ครูด้วยนะครับดังนั้นฝากลูกศิษย์นะครับท้ารักครูยางอย่ายลืมคอมเมนต์ไว้ให้ครูยางด้วยครูยางคะสอนแบบนี้ดีแล้วหรือว่าครูยางสอนช้าเกินไปเร็วกว่าน,นี้นิดนึงหรือว่าเร็วเกินไปอย่าให้ยกตัวอย่างมากขึ้นให้พวกเราช่วยคอมเมนต์มาให้ครูยางด้วยที่ใต้คลิปนะครับทั้งรักกันจริงนะครับ โอเค再来一次อีกครั้งหนึ่งนะครับคำว่า再来มาอีกอีครั้งนึ้งมาอีกหนึ่งครั้งก็คืออีกครั้งหนึ่งนะครับ我想ฉันอยาก去ไปดูสีนะครับคุยอย่างทำสีไว้ให้แล้ว中国ประเทศไทย中国ประเทศไทยคำว่าวตัวนี้ตัวเดียวแปลว่าประเทศอย่างเช่นประเทศไทยก็ต้องัวประเทศอังกฤษ อินกวัวเห็นไหมกวัวตัวเดียวแปลว่าประเทศนะครับพวกเราชีจู้จาไว้นะครับชีจูจ้จาไว้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับอ่านตามครูยอย่างช้าๆค่อยๆไปนะฮะวัวเสียงชี่จงกวัวฉันอยากไปประเทศจีนนะถ้าเขาถามว่าเธออยากไปประเทศจีนไหมก็เปลี่ยนจากวัวเป็นเธอนะหนี่เสียงชี่จงกวัว ตามด้วยไหมหรือเหลือคือ,คอเครื่องหมาย question มาเธออยากไปประเทศจีนไหมก็แค่ถามว่า你想去เีียงเธออยากไปที่ไหนจ中国ไหมหรือเหลือใช้คําว่ามาหนีีเยง你想去中国ไหมานะครับต่อไปคำที่แปดนะครับววเเียงชหลิหลียนดูดีๆนะครับภาษา จีนคาราโอเกะนะไทยคาราโอเกะเนี่ยหลิวหอรออีกว,วันหลิวนะไม่แน่นวันเลี้ยวนะบางคนอ,อ่านว่าเลิวที่แปลว่า6ผิดนะครับผิดมหันเลยดังนั้นเนี่ยหกหลิวเหลียนนะฮะทุเรียนต้องเรียกหลิวเหลียนนะฮะหลิวเหลียนนะครับอ่ะอ่านตามทีนี้นะครับฉัสียงากอหลิวเหรียนฉันอยากกินทุเรียนวฉันเสียงอยาก ฉันอยากวัวเสียงฉันอยากทุกครั้งทุกคนฉันอยากก่อนวัวเสียงฉันอยากฉันคิดฉันคิดถึงนะต้องใช้คาวัวเสียงชิกินชือกินกินอะไรหลิวเหลียนทุเรียนนะฉันอยากกินทุเรียนวัเสียงชิฉันอยากกินหลิวเหลียนทุเรียนนะวัวเสียงชิหลิวเหลียนทุเรียนนะครับต่อไปนะครับหนี 想问什么เธออยากถามอะไร你想问什么เธออยากถามอะไร你เธอยากถาม问ถาม什么อะไรเห็นไหมครับในคำศัพท์เนี้ย เราได้คำศัพท์แล้วหนึ่งสองสามสี่ตัวแน่นะฮะในประโยคนี้นะฮะเสียงแปลว่าคิดหรือแปลว่าอยากคิดถึงแล้วแต่เราลองคิดเอาเองเลยมันแปลว่าคิดคิดถึงอยากให้เราใส่คำว่าเสียงตลอดเว่ยเว่ยแปลว่าถามนี่เว่ยเวเธอถามฉัน w หว่เว่นี่ฉันถามเธอนีเว่ยวเติมคำว่าไหมหรือเหรอเป็นเครื่องหมายคำถามทันทีมีเว่ยเวมาเห็นไหมครับคำว่าเว่ยตัวนี้แหละครับนักเรียนครับแปลว่าถาม 问什么ถามอะไร你问什么เธอถามอะไรเห็นไหม问นะถ้าเราตัดคําว่าเสียงออกเธอถามอะไรเหรอ你问什么ข้ามตัวสีแดงไปนะเธอถามอะไรอะหยาง老师你问什么เธอถามอะไรเห็นไหมแต่ในกรณีนี้มันมีกริยาคือคําว่าคิดดังนั้นเนี่ยเราก็เอาตัวกริยาตัวนี้สาม,มารถเปลี่ยนได้เธอกินอะไรเธอทําอะไรนะเธอถามอะไรนีเส你想问什么เธออยากถามอะไรนะไร你 想问什么อะไรนะอะไรภาษาจีนเรียกว่า什么เรียกอะไร叫什么เรียกอะไร叫什么ภาษาจีนเรียกอะไรจง文叫什么เห็นไหมถ้าเราเอาอะไรสักอย่างในที่เราไม่รู้ภาษาจีนเรียกว่าอะไระเราแค่หยิบขึ้นมาแล้วชี้ไปที่ของสิงน,นั้นถามคนจีนว่า这个中文叫什么什么แปลว่าอะไรจำให้ดีๆนะครับจีจู้นะ什么แปลว่า อะไรนั่นเองนะครับโอเคอ่านตามครูยอย่างอีกรอบหนึ่งนะฮะนี่เสียงว่า什么เธออยากถามอะไรนี่เสียงว่า什么เธออยากถามอะไรนะครับนี่เสียงว่า什么เธออยากถามอะไรนะครับย้ำนะครับท่านไหนที่เข้าใจหรือไม่เข้าใจช่วยคอมเมนต์ไว้ให้ครูนิดนึงนะคะเพราะว่าถ้าเราเรียนไปแล้วเราไม่คอมเมนต์ให้ครูครูก็ไม่รู้ว่าเราเข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับ โอเคนะครับคำต่อไปคำที่สิบนะฮะ你想要什么เธออยากได้อะไรหรือแปลว่าเธอต้องการอะไรก็ได้คำว่าอจริงๆแล้วแปลว่าต้องการแปลว่า want นะ,ะแปลว่า want นะ,ะ,นะ,ะ你想要什么เธออยากเสียงในที่นี้แปลว่าอยากแล้วนะนี่เธออยากได้什么อะไร ฉันอยากได้ iPhone ก็แค่บอกว่าวัฉันเสียงอยากต้องการเจ้าฉันต้องการอะไรอะ่ะ iPhone นะสมมุติสามีเราถามเราว่าเธออยากได้อะไรนี่เสียงเจ้่ไหมเธออยากได้อะไรอ่าปีใหม่แล้วนี่ใช่ไหมสินน้นเหนียนเต้าละนี่เสียงเจ้าใช่ไหมเธออยากได้ละอ๋อเรากงสามีวัวเสียงเจ้าฉันอยากได้ iPhone สิ้น iPhone ไอโฟนตัวที่ใหม่ๆสินๆเลยสินแปลว่าใหม่ไงว่าเสียงย่อซิน iPhone ฉันอยากได้ i อ h โฟนใหม่นะนะี่เสียงย่อ什么เธออยากได้อะไรคําว่า什么แปลว่าอะไรนะจําดีๆนะออกเสียงฉันไม่ได้ออกเสียงสสเสือใกล้เคียงที่สุดนี่เสียงย่อเธออยากได้อะไร ถ้าบอกว่าเธออยากพูดอะไรก็เ okay, อาแค่คำว่าต้องการออกนี่เธออยากพูดวอะไร什么ัง,งเมื่อกี้เนี่ยัง,งเมื่อกี้เนี่ยี่เธออยากพูดวอะไร什么เธออยากพูดอะไรเมื่อกี้เนี่ยเธออยากพูดอะไรหร่ะคุยนี่าง你想说什么啊เมื่อกี้ฉันอยากจะพูดว่าวเสียยง我ซิน ไอโฟน e ั o อยาก刚刚เมื่อกี้เนี่ยฉันยอยากฉันอยากพูดว่า刚งเมื่อกี้ฉันอยชกวฉันอยากพูดว่าแปลตรงตัวเลยครับฉันอยากได้ฉันฉัอยากเสียงต้องการา iPhone. ฉันฉันนฉัน o n นฉันฉันงการ New n p h o n e นันันเอนครับพวกเราครับ เห็นไหมไม่เห็นยากตรงไหนเลยฝึกพวกเรานะฮะฝากพวกเราไปฝึกแต่งประโยคบ่อยๆนะครับโดยการถ้าใครที่แต่งประโยคไม่ได้คุณแนะนําให้เขียนภาษาไทยก่อนเธออยากได้อาลรยแปลทีละคําเธอภาษาจีนเรียกว่าหนีเห็นไหมก็ยงเส้นจากภาษาไทายภาษาไทายไปยงกับคาราเกนหนีเธออยากเสี่ยงได้หรือต้องการนี่ใช้คาว่าเหยา่ากูอย่างบอกแล้วเหยา่าแล้วต้องการไม่ต้องการ,การปู่เหย่าอาลรเฉย เธอต้องการอะไร你想要什么ง่ายๆแค่นี้เองนะครับสับพวกเรานะครับฝึกแต่งประโยคบ่อยๆอย่าไปท่องศับกลตัวอย่างเดียวท่องศับใลตัวแล้วใช้ศัพท์ไม่เป็นอัพไพรไม่เป็นไม่มีประโยชน์เหมือนกับที่เรามีปืนเน็บไว้ที่เอวแต่เจอโจนมาปุ๊บยิงไม่เป็นนั่นก็เท่ากับตายอยู่ดีเหมือนเราท่องศัพ์เยอะแยะมากมายแต่เจอคนจีนปุ๊บว้าวบ,าบ,าบา้ได้ก็เท่ากับ ซายอยู่ดีดังนั้นฝากพวกเรานะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามผู้หยางที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ